สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 2 เดือน 11 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับฮานอยพิเศษนะครับผลออก 67017 นะครับก็ตัวที่ผมเน้นไม่เข้าเนาะนะครับไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข 0 แต่ว่าตัวเจาะของผมไม่เข้านะครับเต็มที่ก็แค่ 90 นะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดอย่างเดียวนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติฮานอยปกติก็ออก 662 เลขเบิ้ล66 ไปอยู่ด้านหน้าเนาะนะครับ 66247 นะครับ ก็เข้าที่ 4 วิ่งโลดนะครับใครนำ4ไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับส่วนตัวเจาะ ก็มาตรงๆเนาะ47 นะครับ47 นะครับ สำหรับตัวเจาะนะครับก็ถือว่าแนวทางปกติเข้าวิ่งโลดแล้วก็ตัวเจาะนะครับ กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ออก 42518 นะครับใครนำ2ไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้า นะครับ ส่วนตัวเจาะ ก็เข้าที่25เนาะตรงๆ นะครับ25ครับ ก็ถือว่าเข้าเหมือนกัน VIP นะครับเข้า2แนวทางเนาะวิ่งรูดเข้าแนวทางเดียวครับ ส่วนแต้มรวมนะครับแต้มรวมก็ วันนี้เลข9ไม่มาเนาะ กับเลข9ไม่มามาเลข8 8ก็มาตัวเดียวก็คือ มาที่ VIP นะครับเราตัวไม่ได้เน้นด้วยนะครับเลข8นะครับ ส่วนแนวทางอื่นนะครับแนวทางอื่นก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับแต้มรวมวันนี้นะครับเพราะว่า ผมก็บอกในต้นคลิปเมื่อวานนี้แล้วเนาะว่า แต้มรวมมันไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันขาดฮานอยเฉพาะกิจนะครับเพราะว่าผมต้องใช้แนวทางฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดหลายๆทั้ง5แนวทางนะครับ คือมาหาเอามาหานะครับเอามาหารวมกัน นะครับ ฉะนั้นเมื่อมันขาดไป1นะครับผลของฮานอยเฉพาะกิจนะครับมันก็ เลยผิดพลาดไปนิดนึงนะครับแต่อย่างดีก็ยังเข้าที่เลข8นะครับ ครับส่วนชุดวิน ส่วนเลขเบิ้ลเอาเลขเบิ้ลก่อนเลขเบิ้ลก็เข้าที่66เนาะแต่มันไปอยู่ข้างหน้าเนาะ66ไม่อยู่ด้านหน้านะครับ กับชุดวินนะครับวินวันนี้ก็ถือว่า90 907 07ไม่มีนะครับพิเศษหลุดนะครับชุดวิน ส่วน VIP ส่วนปกติก็มาเลข4ตัวเดียวเนาะชุดวิน แต่มาเข้า VIP 2 กับ 5 นะครับ ชุดวินก็คือเข้า 2 5 แล้วก็ 3 ตัวนะครับ3ตัวก็ 4 2 5 ตรงๆเลยนะครับ สำหรับชุดวินนะครับ 425 ก็มาตรงๆเลยวันนี้ถ้าใครเอาไปวินนะเข้าตรงๆเลยได้ตรงนะ ไม่ใช่3ตัวกลับนะได้ตรงนะครับวันนี้ชุดวินแต้มรวม VIP นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะใครที่ได้นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกทุกท่านด้วยเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อในวันที่3วันที่3เดือน12 พ.ศ. 2567กับฮานอยเนาะ ฮานอย ครับก็มาดูฮานอยพิเศษกันก่อน ฮานอยพิเศษได้ตัวเดิมนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่น ที่9กับ0นะครับตัวเดิมนะครับ นี้ผมเจาะให้3ชุดนะครับวันนี้ 93 94 95 เน้นที่เลข9นะครับ 93 94 95นะครับส่วนท่านใดจะจับเลข0ก็จับ03 04 05นะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ชุดเดียวนะครับ359นะครับ359หรือจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้ สำหรับแนวทางที่สมาชิกที่ติดตามมาเนาะใครอยากจะเอาไปวินก็เอาเลขทั้งหมดนะครับ ไปวินนะครับตัวไหนซ้ำก็ตัดออกนะครับ ให้เหลือตัวที่ไม่ซ้ำ จะเป็น90345นะครับจุดวิน90345นะครับ ก็ไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้เลขเด่น ผมให้ที่3กับ4ก็จับไปที่เลข3นะครับ จะเป็น30 37แล้วก็39ส่วนท่านใดชอบเลข4จับ4นะครับ40 47 49นะครับ3ตัวผมจับให้ที่739 9ก็ชุดนี้นะครับเน้นที่เลข3ใครที่อยากได้ชุดวินก็เหมือนเดิมนะครับ34079นะครับ ไปกันต่อที่ VIP เลขเด่น7กับ8นะครับ ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ9034ที่ผมไม่ได้จับนะครับ71 72 73นะครับส่วน3ตัว จับไปที่472 หรือว่าท่านใดอยากได้นะครับ3ตัวเพิ่มเติมท่านก็จับไปเลยนะครับ393หรือ933ก็ได้ นะครับ ก็394 395จับแล้วนะครับเหลือแต่393 394ที่ผมไม่ได้จับนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับชุดนี้ก็จะเป็น730 737แล้วก็739จับแล้วนะครับ ส่วนชุดนี้เหมือนกันนะครับ471 472แล้วก็473นะครับ3ตัวถ้าท่านจะจับเพิ่มเติมนะครับ ครับเรามาดูแต้มรวม วันนี้น่าจะสมบูรณ์เนาะแต้มรวม3น้อย วันนี้ผมให้รูด วันนี้ให้รูดที่2กับ9วันนี้ผมชอบที่เลข9นะครับส่วนเลขเบิ้ลก็ 0 0 2 2 9 9กับส่วนชุดวิน นะครับชุดวิน3น้อย ก็มี90 34 78 7กับ8ผมจะเลือก เลข7นะครับ2 9 9มีแล้วเอามาเลข2ตัวเดียว กับแต่ชุดวินชุดนี้นะครับสำหรับแต้มรวม ตัวที่ผมชอบที่เลข9นะครับ เลขเบิ้ลก็ตามนี้นะครับ วิน3น้อย พิเศษปกติ VIP นะครับ ส่วนแต้มรวมใครจะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับแนวทางแต้มรวมนะครับ ส่วนชุดวินก็เอาไปวินได้ทั้ง3น้อยพิเศษปกติ VIP นะครับ ตัวที่เด่นๆที่สุดแล้วก็จะเป็น93เนาะอยู่ในนี้9303ถ้าเป็น93ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ03ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ 72 72 ชุดนี้นะครับ 47 ไม่มีเนาะ 74 73 73 มี ไม่มี 71 นะครับ สำหรับแต้มรวมนะครับ ก็รอแต้มรวมไปวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับสำหรับพิเศษสมมติพิเศษมันมี 93 เห็นไหมครับแต่เราเน้น 9 ก็มี 93 93 94 ไม่มี 95 นะครับ แสดงว่าผม จับไม่ถูก ถ้ามันเข้านะครับก็จะเป็น 93 94 ซึ่งอยู่ในชุดวิน ถ้าเป็นเลข 0 ก็จะเป็น 03 04 มีไหมครับนี่ครับ 93 94 03 04 อยู่ในชุดวินมี นะครับ ส่วนนี้เลข 3 30 มีนะครับ 39 มีนะครับ37 มี 34 ก็คือมาด้วยกันนะครับ ก็น่าลุ้นชุดวินนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 3 ก็น่าจะเข้าหลายน้อยเหมือนกันเนาะสำหรับชุดวินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 3 เดือน 12 นะครับพศ 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ